วัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นควันหลงค่ะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา 14 สิงหาคมค่ะ หมอก็ได้ไปร่วมงานนะคะ HELLO beauty Award ค่ะ ซึ่งปีนี้เนี่ยจัดเป็นปีที่ 7 แล้วนะคะ โดยในงานนี้นะคะทาง DERMISTA by Dr. Ice เนี่ยก็ได้รับเชิญค่ะ เข้าร่วมการมอบรางวัลค่ะ เราได้รางวัลนะคะ The Best Serum of 2024 หรือว่าเซรั่มยอดเยี่ยมนะคะ ก็คือเป็น Best Serum ประจำปีนี้ของ HELLO Beauty Award ซึ่งความน่ารักของงานนี้ก็คือเขาจัดมา 7 ปี แล้วรางวัลที่ได้เนี่ยเป็นรางวัลที่คนที่ตัดสินนะคะ ทีมกองบรรณาธิการทีมเซเลบใดๆเนี่ยจะต้องเอาเซรั่มไปใช้จริงๆ ก็คือจะต้องทดลองเนื้อใช้จริงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเซรั่มของหมอเนี่ยก็คือมันมีเปปไทด์ทั้งหมดอ่ะ7ชนิด แล้วในเปปไทด์เนี้ยคอนเซ็ปต์มันคืออยู่ที่จุดสูงสุดของ Pyramid of Beauty เนาะคืออ่อนโยนแต่ทรงพลังค่ะ แล้วในปีนี้ค่ะธีมที่ HELLO อะนะคะเข้ามาเขากำหนดมาเนาะหมอเข้าใจว่าด้วยความที่เราอาจจะเป็นธีมที่เข้ากันก็คือมันเป็น Aqua Beauty คือเซรั่มของเราเนี่ยเนื้อของสัมผัสของเซรั่มเนี่ยนะคะมันจะเป็นเนื้อที่แบบว่า drop แล้วแบบดูดซึมง่าย แต่ข้างในเนี่ยทรงพลังด้วยเปปไทด์7ชนิด ทั้งเรื่องของการลดฝ้ากระจุดด่างดำทั้งเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ แล้วในงานนี้นะคะก็มีเขาเรียกว่าเซเลบริตี้หลากหลายท่านเนี่ยเข้าร่วมเลยนะคะ เราก็จะมีแบบว่า influ นะคะเจ้าของแบรนด์หลากหลายเนาะก็แบบว่าเห็นตามในภาพเลยนะคะเรานอกจากนี้ค่ะหมอประทับใจที่สุดก็คือคุณจูนค่ะ คุณจูนเป็นพิธีกรที่ พูดน้ำไหลไฟดับแล้วพูดน่าฟังแล้วก็ professional มากๆนะคะ ก็ ถามว่าได้รางวัลนี้เนี่ยรู้สึกยังไง รู้สึกดีใจ คนไข้หลาย ๆ คนที่ได้ไป เพื่อน ๆ ที่นำไปใช้ก็กลับมาซื้อเซรั่มอีก ตอนนี้เราผลิต batch ที่ 2 แล้ว batch ที่ 3 แล้วอะนะคะ เป็นรางวัลที่มันไม่ค้านสายตาเลย เพราะทุกคนชมเซรั่มเราจริง ๆ คือตอนแรกเลยที่หมอเริ่มทำแบรนด์เนี่ยเราก็บอกว่าเราจะต้องมีเซรั่มเป็นตัวเปิดใจ แล้วคอนเซปต์คือหมอต้องการมีเปปไทด์แล้วทำยังไงให้ผิวแข็งแรง แล้วทำยังไงให้ใช้เนี่ยนะคะ คนรู้สึกว่าเห็นผลว่ามันดี รู้สึกว่าผิวฉ่ำฟู รู้สึกว่ารูขุมขนมันกระชับ รู้สึกว่าเม็ดสีมันถูกทำลายได้ดีขึ้น เป็นสิ่งที่เราตั้งต้นที่เราจะทำนะคะสำหรับงานนี้หลังจากได้รางวัลแล้วเราจะทำอะไรนะคะ ข้อแรกเลยเราจะตรึงราคาเซรั่มของเราเอาไว้นะคะ ข้อที่2เนี่ยนะคะ เราก็จะเริ่ม apply นะคะ อย่างตอนหลังมาเนี้ยค่ะ เวลาไอทำหน้าคนไข้เนาะใช้พวกแบบ microneedle หรือ skin pen หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือทำหน้าตัวเองเนี่ยไอเริ่มเอาเซรั่มมาใช้ในหลังหัตถการแล้ว นะคะ พวกเลเซอร์หรืออะไรเงี้ยเริ่มเอาเซรั่มมาใช้แล้ว แล้วมันทำให้กระบวนการการ healing อ่ะมันดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะลองเนื้อหรือทดลองเซรั่มนะคะ เราก็จะมีร้านฝากร้านก็คือที่ Castle C นะคะ หรือว่ามาที่คลินิกของไอซ์นะคะ หรือว่าไปที่ศูนย์ W9 Wellness Center โรงพยาบาลพระราม 9 แล้วก็มีบูธนะคะ ก็มาลองทดลองเนื้อได้ หรือว่าสนใจก็ add ไลน์ติดต่อได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆ วันนี้ลง Facebook ไปก็มีแต่คนแบบว่าแสดงความยินดี เพราะว่าคนที่ใช้เซรั่มก็คือชอบมากจริงๆค่ะ